ครับสวัสดีครับผมครูเก๋ Shotgun นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องเก่าเล่าใหม่เออการคุม recoil ปืนลูกซองนะครับถ้าเราคุม recoil ปืนลูกซองไม่ได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปืนจะยกเยอะนะครับซ้ำได้ช้านะครับ ถ้าเราคุมปืน ได้ดีนะครับเราก็จะยิงซ้ำได้เร็วนะครับยิงปืนลูกซองได้เร็วเท่าที่ใจนึกนะครับวันนี้ก็จะนำเสนออีกรอบนึงนะครับเป็นการทำคลิปใหม่ให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับผม
Okay, you fucking with the best. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
ผม ต่อไปผมจะยิงให้ดูนะครับโดยลำดับแรกผมจะยิงแบบที่เขาเรียกว่า บุคคลทั่วไปยิงกันดีกว่าประมาณนั้นนะครับก็จะยิงประมาณนี้เลยนะครับคือยืนตัวตรงนะครับ พันท้ายไม่ประทับแก้มนะครับไม่ล้างพันท้ายเข้าหาไหล่นะครับซึ่งการไม่ล้างพันท้ายเข้าหาไหล่มันจะทำให้เจ็บอ่าอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเราล้างพันท้ายเรากดนะครับเรายืนดีนะเราจะคุมปืนได้ดีเดี๋ยวผมจะยืนแบบไม่ถูกต้องก่อนเอางี้ดีกว่านะครับลองดูนะกระสุนที่ผมใช้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะครับลองดู นะ เอาแบบทั่วไปก่อนนะครับคนทั่วไปยิง นะครับ อันนี้คือคนทั่วไปยิง สังเกตไหมครับรีคอยสูงปืนยกเยอะนะครับ ซ้ำช้าเพราะกว่าจะลากปืนลงมาแล้วยิงนัดต่อไปอ่ะ มันเสียเวลานะครับการยืนยืนตัวตรงเกินไปหงายท้องนะครับเมื่อกี้นี้มีการเงิบนิดๆด้วยนะครับต่อไป ผมจะยิงลูกตัวเดียวกันแต่ เห็นไหมตัวเดียวกันนะเก้าเมตรนะ ผมกด ผมลักปืนผมกอดเขาไว้ลองดูนะ เห็นไหมครับ นะ เรารักเขาเขาก็รักเรา เออเรารักเขาเขาก็รักเราต้องต้องจำตรงนี้เลยยิงปืนลูกซองต้องรักเขามากๆนะครับเดี๋ยวผมจะยิงต่อเนื่องให้ดู กับคำที่ว่า มันซ้ำได้เร็วจริงไหมนะครับอ่ะ สองนัดนะครับ เหมือนเดิม รีโอนะฐานสูง นะครับ เห็นไหม ถ้าเรายืนถูกนะครับโน้มตัว ดึงปืนหาไหล่กดแก้ม เราจะสามารถยิงปืนได้ เร็วขึ้นอ่ายิงปั๊มได้ดีขึ้น ยิงปืนลูกซองได้ดีขึ้นทุกปืนลูกซองเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นคลิปสั้นๆคลิปหน้ามีอะไรโปรดติดตามชมสวัสดีครับ